นักวิเคราะห์เชื่อราคา Ethereum จะพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงในอีกไม่กี่เดือน เหรียญคริปโตที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลก Ethereum ได้แยกตัวออกจากความสัมพันธ์กับบิตคอยน์โดยสมบูรณ์ส่งผลให้ราคาของ Ethereum ฟื้นตัวขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ และนักวิเคราะห์เชื่อว่า Ethereum จะกลายเป็นหนึ่งในเหรียญคริปโต 5 อันดับแรกที่น่าจับตามองนักวิเคราะห์คริปโตที่ทุกคนรู้จักกันดี Coin Bureau ได้สังเกตเห็นว่า Ethereum มีโอกาสที่สูงมากที่จะกลับตัวเปลี่ยนไปเป็นช่วงขาขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนื่องจากความกระตือรือร้นของเหล่าทีมงานที่ตั้งใจทำงานอย่างไม่ลดละเพื่อเปลี่ยนระบบ Proof of Work ที่มีอยู่ให้กลายไปเป็น Proof of Stake ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในระบบนิเวศของ Ethereum จะเป็นตัวผลักดันที่สำคัญให้กับราคาของเหรียญในอนาคต นักวิเคราะห์ตั้งข้อสังเกตว่าการเปิดใช้งานตัวอัปเกรด EIP 1559 จะเป็นพระเอกของเรื่องนี้โดยช่วยให้ Ethereum กลายเป็นสินทรัพย์เงินฝืดอย่างแท้จริง ส่วนหนึ่งมาจากของค่าธรรมเนียมของการทำธุรกรรมทั้งหมดถูกเผาทิ้ง ซึ่งจะผลักดันให้ราคาของ ETH พุ่งสูงขึ้นไปอีกในอนาคตขณะเดียวกันทางด้านนักวิเคราะห์ เอลิออต เวนแมน กล่าวว่า ETH กำลังลุกเป็นไฟอย่างแท้จริงการเปลี่ยนไปใช้ Proof of Stake จะทำให้สิ่งนี้ดูน่าทึ่งขึ้นไปอีก และถึงแม้ MetaMask จะยังไม่รองรับ EIP 1559 รวมถึง dApp หลักตัวอื่นๆ แต่สิ่งนี้กลับส่งผลกระทบที่สำคัญต่ออุปทานจนคาดไม่ถึง ในทำนองเดียวกันการลงทุน Ethereum ของสถาบันก็ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นพร้อมกับส่วนแบ่งการตลาดสำหรับนักลงทุนกลุ่มนี้ ซึ่งเป็นไปได้ว่าเราอาจจะได้เห็นมูลค่าตลาด Ethereum แซงหน้าบิตคอยน์ในไม่ช้าก็เร็ว กดอ่านข่าวนักวิเคราะห์เชื่อราคา Ethereum จะพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงในอีกไม่กี่เดือน ต่อที่ Siamblockchain